ค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่องฟ้าใสไทนครนะคะ วันนี้เป็นการเกษตรค่ะ วันนี้จะปลูกข้าวโพดนะคะ หลังจากที่เราทำนาเสร็จแล้วดำนาเสร็จแล้ว แล้วก็ เกี่ยวข้าวเสร็จ ก็จะมาทำโครงการปลูกข้าวโพดนะคะ เป็นข้าวโพดที่ไม่ใช่แบบข้าวโพดเหลืองนะคะ เป็นข้าวโพดเหนียวนะคะ ข้าวโพดข้าวเหนียว อันนี้ข้าวโพดข้าวเหนียวก็จะมีลักษณะเม็ดสี แดงแดงแบบนี้นะคะ ถ้าอันนี้เขาใส่สารนะคะ เพื่อให้เขาโตเร็วนะคะนี่แบบนี้ค่ะ อันนี้กำลังจะลงหลุมนะคะ แล้วก็ใส่ถุงแล้วก็ใส่ไม่ต้องเยอะก็ได้นะคะ เพราะว่ายังไงก็ออกมาเป็นรวงอยู่แล้ว ใส่ก็ประมาณสามเม็ด ถ้าเยอะหน่อยก็ประมาณสี่เม็ดนะคะ แต่อันนี้น้อยๆไปสามเม็ดนะคะ หนูก็จะถมไปนะคะ เพราะว่าอันนี้ใส่เม็ดไปแล้วนะคะ มีสามแปลงที่ยังไม่เสร็จนะคะ ชิบชิบ อันนี้ดินถูกน้ำเขาก็เลยจะเหนียวหน่อยนะคะ มาดูกันค่ะเม็ดจะลักษณะเม็ดแบบนี้นะคะ ดูค่ะ ลักษณะเม็ดเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นสีแดงๆนะคะ เพราะว่าเราเอาไป ลักษณะเขาจะไม่ ไม่เหมือนนะคะ กับที่เป็นข้าวโพดเหลือง เพราะข้าวโพดเหลืองเนี่ยเขาจะไม่กลมนะคะเขาจะหมากไม่กลมเขาจะเม็ดไม่กลมนะคะ จะเป็นเม็ดเหลี่ยมๆแต่ถ้าเป็น เอ่อข้าวโพดเหนียวนะคะเขาจะเม็ดกลมนะคะ จะเหนียวเหนียวอันนี้โครงการปลูกนี่ค่ะ หลายแปลงอยู่น่าจะประมาณ หกเจ็ดแปลงนะคะไม่ถึง หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบแปลงนะคะ รวมอีกตรงนั้นเป็นสิบเอ็ดสิบสองสิบสามอ่ะสิบสามแปลงนะคะแล้วก็จะทำให้เสร็จนะ อันนี้เรียกเรียกสามแปลงสามแปลงนี่นี่นี่นะคะ นี่ใส่ไปเลยค่ะ วันนี้เราจะ ทำให้เสร็จนะคะ ว้าย <laughs> อันนี้ก็เริ่มจะเสร็จแล้วนะคะ นี่หนูก็กำลังสับอยู่นะคะ อ่า สับไปเรื่อยๆเลยค่ะ อันนี้เราจะเป็น ผู้ปิดนะคะ ปิดไปเรื่อยๆ นี่ก็แปลงสุดท้ายแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเสร็จแล้ว เย่เย่เย่ ก็จะเสร็จแล้ว ก็จะเสร็จแล้ว สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องฟ้าใสไทนครด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย